ครับมาเร็วโอ้หลายคนเนาะเก้าอี้ไม่พอครับ มาเร็วมาข้างหน้านี้ครับมาเร็ว โอ้ยังน้องๆอยู่เลย มาถูกห้องนะ เห็นไหมอบรมเจ้าหน้าที่แล้วมาห้องนี้ มาครับมารอน้องเขาแป๊บเดียวนะ มาค่ะมานั่งเลยค่ะมาเร็ว เดี๋ยว ครูให้เพื่อนนั่งสักสองคนนะ อย่าทำอะไรน้องเขานะ
ด้านหน้ายังว่างอยู่ครับ
อันนี้น้องเขามา
ด้านหน้าก็ยังว่างอยู่
ย้ายระหว่างปี คือโรงเรียนเปิดไปแล้วเทอมหนึ่งน้องเขามาย้ายระหว่างปีเราเป็นครูก็ต้องรับอยู่แล้วใช่ไหม ดี ค่ะ มาจากจังหวัดไหนล่ะคะ คะ ศรีสะเกษขับรถมาเอง มา รู้แล้วว่าหลงอยู่ในกรุงเทพพักนะใช่ไหม ดูหน้าตาก็รู้ว่าหลง นะครับศรีสะเกษ ทุเรียนกำลังดังเลย ทำไมต้องเรียนเรื่องอื่นล่ะครับทำไมไม่เรียนเรื่องศรีสะเกษ อันนี้เขา หลักสูตรนี้ที่เรากำลังปรับคือเขาบอกว่าให้เรียนเรื่องในท้องถิ่น เห็นไหมครับเดี๋ยวก็ว่ากันมาแล้วมาให้เขานั่งพักนะ ยังไงก็แล้วแต่ พอเราเป็นสน.จะไม่มีใครบาดเจ็บกับเรา เพิ่มขึ้น ที่แล้วมาแล้วไป แต่ต่อไปนี้ ไม่มีใครบาดเจ็บ ยกเว้นเรา เราค่อยไปเช็ดน้ำตาที่สำนักงานก็ได้ แต่ยังไง พอเข้าโรงเรียนแล้วต้องหน้าชื่น หน้าขาวปากแดงต้องสวยสน.ต้องเป๊ะนะคะอย่าไปทั้งที่ผมเป็นกระเซิง นะคะเข้ามาแบบรีบร้อนน่ะ จะรีบเท่าไหร่ต้องเป๊ะค่ะ นะคะ เสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะนะครับเข้าไป นะคะ 11 โมงเบรกพอดีใช่ไหมคะ โอ้พอดีน้องมาโอเค เดี๋ยวเที่ยงก็เข้ามาแล้วกันนะ เอาเบรกก่อนเบรกก่อน
สุดยอดเลยยอดเยี่ยมมากเลย ต้องเบรกก่อน ไปสนอสนเรโนโอ เบรกก่อนนะครับ
ค่ะเชิญ
สนกุล
พี่น้องศึกษานิเทศนะคะ
เบรกก่อน
รับเบรกก่อนนะคะ
เบรกก่อน พักเบรกก่อนนะครับ
รับเบรกก่อนนะคะ ตอนนี้
ครับทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเป็นกันเองครับเห็นกันก็นะครับ ครับ ความสัมพันธ์ก็ยังมีอยู่นะครับตอนนี้หากดไลค์หน่อย ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ สุดยอดเลย ขอให้มีความสุขนะครับในการทานให้อิ่มชิมให้รู้รสนะครับสุดยอด <laughs> พี่นุช อ้อเมืองพลพี่นุชชลบุรีนะฮะ วันนี้นะครับมาอบรมสนบทนะครับ ทั่วประเทศทุกคนก็มาร่วมด้วยช่วยกันครับ มีความสุขนะครับกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย กดไลค์หน่อย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนกดติดตามนะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ทีมงานสนอบททั่วประเทศเย้ สุดยอดมาก สลับด้านนี้ก็นั่งนิ่งๆครับ <laughs> นั่งนิ่งๆโอเค โอเคสุดยอดครับ สนแต้วสงขลานะครับสน นนโคราชนะครับโอเคสวัสดีครับ ขอมีความสุขนะครับ ในการดื่มน้ำชากาแฟ ขอมีความสุขครับขอมีความสุขกันทุกๆคนนะครับวันนี้ ทุกคนสดใสน่ารักกันทุกๆคน ผู้เกษียณนะครับ มีความสุขกัน สุดยอดมากเลยครับ หน้าตาสดใสจิตใจร่าเริงนะครับ โอเค <laughs> โอเค เข้าแถวกันครับ สนสุหนองคายหนองคาย ถ่ายรูปในสนนอก สวยดูดีโอเค นี่เป็นบรรยากาศนะครับของการอบรมในวันนี้ <laughs> นะครับวันนี้ ขออนุญาตครับ นี่ปล่อยรับรายงานตัวนะ สำหรับบริเวณด้านนี้ก็นะครับ รับลงทะเบียนเสื้อนะครับ เสื้อ ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ โอเคครับ
คะ ท่านคะนโมมาเลยค่ะสำหรับคนปรบมือนะคะ ท่านสุดท้ายที่เข้าห้องปิดประตูนะคะ มีรางวัลให้นะคะ อาจจะให้มานำเสนอหน้าห้องนะคะ หลังจากจบการอบรมแล้ว เชิญค่ะเชิญค่ะเรียนเชิญท่านสนเลยค่ะ
กำลังเข้าสู่ที่อบรม กันนะวันนี้ นะครับ
สู้แล้วค่ะ
โอเค
สู้ๆค่ะ
ขอให้มีความสุขนะครับในการอบรม ขอให้ประสบความสำเร็จ โอเค
อยู่ใกล้กันชม
ครับขอให้มีความสุขนะครับในการเข้ารับการอบรมศน.เจีย
อยู่ใกล้กล้องถึงจะในเขากล้องนะ
ท่าน
อยู่ใกล้ตากล้องนะ
มีความสุข ขอให้มีความสุขในการเข้ารับการอบรมนะครับ โอเค
อ้าว
เยี่ยมมากๆเลย
ก่อนจะเริ่มเกตทิพย์สุภาวนิช มาจากแผ่นนี้ท่านใช้บรรยายน้องๆใช้บรรยายได้เลย เริ่มต้นท่านพูดแบบนี้หนึ่งบูรณาการตัวชี้วัดข้ามกลุ่มสาระ เน้น attitude กับ value 2กระบวนการเรียนรู้ใช้ active learning ลดความซ้ำซ้อนของเนื้อหาและภาระงานผู้เรียน มุ่งเป้าไปที่สมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์เท่านั้นนี่คือเป้าหมายหลักสูตรสั้นๆเลย มาดู ล่าสุดของแผ่นที่ท่านใช้พูด เมื่อวานนี้เอง นะครับ ท่านสรุปเอามาไปแผ่นนี้ ตามนี้นะ แต่อ่านสาระมันซะ แล้วเขาบอกความเป็นมาในหน้า 21 เขาได้พยายามทำมาตั้งแต่ปี 2551 แล้ว จนมาตกผลึก อยู่ตรงนี้ มาตกผลึกอยู่ตรงนี้ แล้ว เขาก็บอกวิธีการและเหตุผล คัดเฉพาะตัวชี้วัดสำคัญซึ่งสะท้อนผลลัพธ์ สู่การวัดผลก็คือสะท้อนไปที่สมรรถนะผลลัพธ์รวมใหญ่ของเราบวกคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่นักเรียนจะเกิดในแผนนี้ไม่ต้องลอกมาทั้ง5ตัวหรือ8ตัว สมรรถนะที่สำคัญมี5ตัว สื่อสารแน่นอนเด็กต้องคุยกันอยู่แล้วต้องเอามา2แก้ปัญหาเด็กต้องแก้ปัญหาในระหว่างเรียน3เด็กต้องใช้เทคโนโลยีอยู่แล้ว4ทักษะชีวิต5คิดวิเคราะห์สมรรถนะเอามาทั้ง5ตัว ส่วนมาเอาข้อเดียวแต่ถ้าแผนนี้เป็นแผนบูรณาการเราแนะนำว่าควรจะบูรณาการเลยนะข้ามกลุ่มสาระ ทำไมต้องสอน ตัวชี้วัดนะ อ่ะผมกากบาทอีกรอบนะ ไม่ต้องเอามา
สำหรับโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสมรรถนะศึกษานิเทศในการนิเทศเชิงรุกเพื่อการเป็นผู้นำทางวิชาการ ระหว่างวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 สิงหาคม 2566 ณ โรงแรมริเวอร์ไซด์เขตบางพลัดกรุงเทพก็จบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนกดติดตามช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ร้องรำทำเพลง เด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม